แจ้งข่าวด่วนค่ะในช่วงประมาณตีหนึ่งตีสองของวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ที่ผ่านมารถผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ หรือว่าบอสบิ๊กโตเกียวมิวสิกประสบอุบัติเหตุหลังจากที่ไปทำการแสดงค่ะทุกคนอยู่ที่แถวเส้นรังสิตนะคะกทมค่ะ ทางบอสโจยุมานินกับบอยูเฉยค่ะพ่อได้เห็นข่าวว่าทางผู้ใหญ่ฟินแลนด์เนี่ยประสบอุบัติเหตุกับฟ้าวมาหาหอดหมอแล้วก็มาส่งกำลังใจเอินขวัญน้องชายกลับมาค่ะพี่น้องอ่าเดี๋ยวจะไหนสิพาไปเบิงสำหรับ ภาพเหตุการณ์บรรยากาศเหตุการณ์นะคะที่ช่วงอุบัติเหตุเลยนะคะ พี่น้องกำลังใจนะคะขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยทุกคนนะคะฟาดเคราะห์ ฟาดโศกสุเนลนะคะขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามานะคะ เขาบอกว่าคนดี เทวดาคุ้มครองค่ะสำหรับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ค่ะ
มาเด้อขวัญเอ้ยบักหลาเอ้ยมาเด้อขวัญเอ้ยน้องไส้ไอ้มาเด้อขวัญเอ
สวัสดีครับผม สวัสดีครับ
ค้รับ
ย มาเด้อขวัญเอ้ยมาเด้อขวัญเอ้ยแมนแมน
มาจากมาจากกล่องมานี่
เพิ่งเลิกกอง
อันออก
ตกใจได้เห็นเด้งขึ้น
พอสมมติจะลงแต่ลงตูนทานแล้วกินน้ำสิเมื่อเขาหมู่บ้าน
อ่า อ่า
บันเนียน
เป็นไง
ขี่มา ดึงแม่นม่านบอ
อืม
น้ำหนามาคันหนึ่ง
เพื่อนมันหมอบมาพี่
ไก่มาได้ไปสั่นข้าวหนึ่ง
ไม่เห็น
ต้มข้างหน้าไปตามอีกขั้นนั้นขั้นแรกตามข้างหน้าเขาก็เลยชะลอว่าอย่าไปเหยียบเขา
โอ อ่า อืม
ได้ไปตามเขาสวัสดีครับได้ไปตามเขาบันเนียน กัดเก่งกันแต่ละมาอีกครั้งหนึ่งมาตามห้อง แซงปลากันไปมันแซงแค่แรกไป มันหนีดานมาอีกฝั่งหนึ่ง
อืม วันนี้ปาดเคราะห์มาเด้อขวัญเอ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับพี่จัว
้ยคน คนบ่เป็นหยังเฮาก็ถือว่าบุญรักษาคุณพารักษาแล้วล่ะแม่นแม่นแม่น
บุญรักษา ห้องมา
อ่ารถตู้ของบอสออกมาจากงานแล้ว แล้วทีเนี้ย มีแบบเป็นแก๊งวัยรุ่นเหมือนแข่งรถอะค่ะ แล้วน้องอ่ะก็ไปแบบเกิดอุบัติเหตุกับคันข้างหน้า แล้วทีนี้เราก็หลบอีกอันเหมือนเขาจะแข่งกันนะคะแล้วทีนี้ก็มาเฉี่ยวกับรถชนกับรถบอส อ่า น้องที่ชนนะคะก็สลบ แต่ว่าเขาเขาชนรถคันข้างหน้านะคะก่อนแล้วก็มีมีอีกคันหนึ่งอะค่ะที่วิ่งอ่า แซงมาอีกทางนึงแล้วก็มาเฉี่ยวรถบอสตรงฝั่งเดิมที่ชนกวางเลยค่ะ อยู่ค่ะน้องที่ชนสองคันก็คือหนักอยู่ค่ะ
เขามาตามเราที่เดิมเลยหม่องเดิมหม่องหม่องกวางตำเลยพี่น้องนี่ นี่หม่องกวางตำเลยเจ็บสะอาในเหตุการณ์นี้มีทั้งหมดสามคน แต่ว่าที่มาสู้เท่าอีกเนี่ยคนเดียว สวัสดีครับสวัสดีครับ เพิ่งมาจากคลองแปด สี่เมื่อบาน บานเอกกำลังมาเล็กหน่อยชะลอเอ้า เอามันขี้แข่งกันมาตัวนี้ประมาณสิล่ะชะลอเด้อชะลอเด้อบอเข้าหนึ่งบอหอดหาวีตึ้มเลย พี่น้องรถไฟ
ข่อยอันเห็นรถฟอร์ดบิ๊กข่อยละตกใจข่อยอันขับรถตามเพิ่นมาข่อยบ่รู้ได้ว่ารถเพิ่นแต่ว่าข่อยรู้แต่ว่าเกิดอุบัติเหตุ นี่ข้างเดิมเลย
อันเดิมเลยจ้า
ข้างเดิมเลย คอสปลอดภัยก็ดีแล้วเด้อทุกคน อัปเดต
น้องๆเขาน้องๆเขาพากันแบบเขาแว้นๆกันมา
แต่เรามีสติดีอยู่ใช่ไหมเบรกไม่ทัน
เราชะลอเราเราชะลอเพราะน้องเขาเนี่ยอยู่หน้ารถเราแล้วเราเราก็เลยชะลอหักมานี้แล้วอีกซ้ายมือก็ชนไปคันนั้น เฮ้ย อะไรอีกบ้านี่แน่
ไม่ดูเหรอ
โอ้ยทำไมมาเร็วขนาดนั้นน่ะ
ตายแล้ว
นัตตี้เกือบแล้วนะนี่
เขาน่ะละ
ตาย
ที่เขาออกออกออกมา
หลบค่ะไม่เกี่ยวก็หลบจ้าใครไม่เกี่ยวก็หลบ
ออกมาเด้อออกมาเด้อ
ใครไม่เกี่ยวก็หลบจ้าใครไม่เกี่ยวก็หลบ
เจ้าของมีบอก
มีใครไม่เกี่ยว เลขกรมธรรม์อันมันเป็นทะเบียนรถแม่อันนี้มันเป็นอะไรเด้
อ๋ออันนี้มันเหลี่ยมมันบอก
เออมันเป็นเลข
แม่แม่ถือไปให้หน่อย
มันต้องเป็นใบใบประ
เอาเมื่อกี้เห็นนะเห็นคาสวยนะแบบรถวิ่งมาชนมอเตอร์ไซค์
ใช่
ไม่ทำไม
อ๋อ
เร็วขนาดนั้นน่ะ
เกิดซ้ำเกิดซ้อนอุบัติ ทำไมนะ นัตตี้กับเบนก็ได้เป็นคนไม่เหตุเขาบอกมีพยาบาลไหมยัง
เอาเรียกเอาเรียกเก่าก่อนนั่นแหละ
เลขกรมธรรม์ใช่ไหมคะ
แม่แม่
เออค่ะจะ
เขาจะว่าเราผิดไหมอ่ะเขาจะว่าเราผิดไหม
ไม่แม่
ไม่ใช่ไหม
เราไม่มีอยู่แล้ว
โอเค
หลักทุกอย่างมีกล้องวงจรหมดเลยแต่เมื่อกี้คือ
เออมีกล้องใช่ไหม ปูแต่เมื่อกี้น่ากลัวมากเลยอะขับมาเร็วมากเลยอะ ไม่ใช่ขับใช่ไหม
ไม่นัตตี้ค่ะ
ระวังเด้อมันจะมาอีกบนนั่นน่ะระวังเด้อ
นัตตี้คือมีอย่างว่ากันไหวอย่างไหวบอ
เอา
กลวยมีอะไรไหมคะมันอันตรายไปไหมอ่ะ
ขับเร็วแบบรู้ว่าอุบัติเหตุแต่ก็ขับเร็วอ่ะ
กลวยอ่ะ
โอ้ยหนอ คือ เลิกงานเลิกคอนเสิร์ตจากอะไรนะจากกันคลองแปดทีเนี้ย มอไซค์มันขี่มาแล้วมันพากันมาเป็นแกงเลย
เขาขับแบบเป็นซูเปอร์แมนแหมขับแบบหมอบแบบซูเปอร์แมนแน่
แม่ไหนนี่ อ๋อ เขาแข่งกันมาแล้วเขามาตามเราเองหมดเลย อยู่ในกล้องเรามีกล้องวงจรหมด
แต่ทุกทุกคนปลอดภัย ทุกคนปลอดภัยดี อ่า
ได้ไหม เจ็บสามเด้อพี่น้องเจ็บสามอยู่
ใช่ค่ะ เอ่อขับแล้วก็
มอเตอร์ไซค์ค่ะชนสถานด้านซ้าย แล้ว ใช่ใช่ครับแล้วก็ให้ชนด้าน เอ่อถ้าถ้าชนเราอ่ะหนึ่งคนแต่ว่ามันมันมันเป็นมีมอเตอร์ไซค์
เจ็บสามพี่น้องเจ็บสามมันมองพุ่นขั้นมองมึงคนหนึ่งมองนี่คนหนึ่งแล้วก็มองพุ่นอีกคนหนึ่งอ่ะพี่น้องมองพุ่นพุ่นอีกคนหนึ่ง สวัสดีครับ มาจากคอนเสิร์ตครับ
สามสี่กรณี ที่บาดเจ็บ ของของเราไม่ได้ชนหมายถึงว่าของของเราเอ่อมอเตอร์ไซค์มาชนของเราแล้วก็แล้วเราก็หยุดรถ แล้วก็
ชะลอชะลอ
ใช่แล้วก็ชะลอแล้วก็มีคันหนึ่งที่ชนคันหนึ่ง อีกอีกอีก ค่ะ ลอง
เป็นยังอ่ะ
ใช่ค่ะ
แบบนี้บอก
คู่กรณีก็เป็นเป็นมอเตอร์ไซค์อีกอีกคันที่สองก็ไปชนกับรถยนต์คันที่สอง มอเตอร์ไซค์คันที่สามก็ชนกับรถยนต์คันที่สามค่ะไม่เกี่ยวกับเราเกี่ยวกับเรา ใช่ค่ะเหตุการณ์ มาแล้วยังไงครับ
เห็นอยู่ใช่ไหมหนูไปดูเอง
จ้ะ
นาทีเด้อระวังเด้อมึงข้างหลังอะไร อืม
ไม่ได้ไปเสียหลักชนคันคุณนะคะเขาเขาชนเราแล้วเขาก็เข้าข้างทางเลยแต่อีกคันนึงเขาก็ไม่ได้เสียเขาหนัก แต่อยู่ในสถานที่เดียวกัน
มันมาด้วยเขาเป็นแก๊งด้วยกันอ่ะ
พอดีหนูตามหนูไม่รู้ว่าบอสบิ๊กเกิดอุบัติเหตุนะหนูขับรถจะกลับบ้าน เออพอดี
กี่นาทีแล้วประมาณ
เห็นรถทะเบียนเขาแล้วก็ดูไลฟ์สด เอ้าเลยลงมาดู
คนขับชื่อ ณัฐพงษ์
สิริสิริสาย
ณัฐพงษ์ศิริสายค่ะ
ณัฐพงศ์
จ้ะ ตอนนี้คุณพยระดาไพซีที่
อ๋อเห็นแล้วเห็นรถที่ภาษาอะไร
สถานที่เกิดเหตุถนนอันนี้ถนนอะไรคะ อะไรนะจ๊ะ รังสิตนครนายกค่ะถนนรังสิตนครนายก อยู่อยู่แถวใกล้อะไรนะคลองเท่าไหร่ ก่อนจะถึงฟิวเจอร์ค่ะ
พี่น้อง รถข่อยคนละสอบมากพี่น้องรถรถเพิ่งซ่อมมาซ่อมสองเดือนอ่ะ รถซ่อมสองเดือน
คนละเขตอันนี้ก็ตามมันนึงอันนี้ก็ตามมันนึงอันนี้ก็ตามมันนึงของไผ่ของมันยาตะกันได้เลือด ดูกระไดก็สิมาถามอย่างกลางคืนกลางคืน
ป้าบอกพันบอกพันขาดคำแบบนี้เดี๋ยวหรือเปล่า
คือว่าไปหาคำแกมคำอย่างนี้มันได้เป็น
บอกโจทวงมันอย่าไปไกลมันเด้อก็ไม่ได้ไกลเลยเนาะ
ขนาดเราขนาดเพิ่งพูดไปนะพูดไปแบบ ยังไม่คำต้นขาดคำเลย
ไม่ถ้าเรา
ส่วนรถคันนี้กับรถคันไหนคันนี้ป่ะ เก้าศูนย์เจ็ดสี่ใช่ไหม
คนคนนั้นครับคน
อันนั้นอันนั้นไม่เกี่ยวกับเรา
ใช่ใช่นะไม่เกี่ยวกับเรา
อ๋อมันชนหลายคันบ่
สามคน
เขามาเร็ว เขามาเร็วใช่ไหมบอส
คันนี้ชนชนกับชนกับที่เก่งที่จอดอยู่ตรงนี้ค่ะเขาเขาชิดแล้วหรือยังอ่ะ
อ่ะตัวนี้ตัวนี้เขาเขาจอดตรงนี้เขาจอดตรงนั้นคันเล็กเก๋งคันเล็ก
ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่ที่อยู่ยุคท้ายอะค่ะ แต่แต่ของเราคือคันคันไหนโจ
ของเราคันนี้
คันนี้เป็นเป็น
คันปูนเหรอ
เป็นทะเบียนอะไรเป็นทะเบียนอะไร
คันปูนเหรอ
ถ่ายละ ถ่ายแล้ว
ก็แมนคันเก๋งที่จอดหน้ารถพี่แบมนั่นบอกที่มันจากบุ้มบุ้มสีดำนั่นไหม
ใช่มันมันมีหลายคู่กรณีตอนนี้
อ๋อ
อันนั้นคือของเรา
เขามาต่ำเฮา
ใช่มันมันมีหลายคู่กรณีมากตอนนี้คือมัน
เด็กหน่อยเบอร์สุคนเลยพี่น้องเด็กหน่อยเบอร์สุคนเด็กหน่อยสิบเจ็ดสิบแปด
สามเขาจับคู่ออกไปออกมาเพื่อนมาดิ
ท่านขับมอไซค์ต่ำ แข่งกันแบมแบมแข่งมอไซค์อะเมีย
แม่นี่แม่
อันซุ่มแข่งมอไซค์น่ะเมีย
อันนี้แม่อันอันนี้คือน้ำอะไร
เอ
อ๋อไม่ไม่เกี่ยว
มันไม่ชนมันไม่ชนแรงมันชนแบบนี้มันมันสุยไปซื้อมันไม่ได้ขับไปข้างในหรอก
อย่าง
สวยตรงกระจก
แล้วอันเนี้ย
ตรงนี้น่าจะเป็นอาจจะเป็นแบบว่าพวก
มันสิหะหล่อบออันที่แผ่นข้างล่างอีกอ่ะเออ
อุ้ยฮะลอยกว่านิดนึงอยู่ แมนบอ
ข้างล่างเนี้ยอันแผ่นดำเนี้ยหรือมันคืออะไรอ่ะ
อันนี้ยางไปได้อยู่ปืนปืนไปได้อยู่
ได้ไหม
ปืนไปสอนอซะก่อนก็ต้องไปแจ้งเขาไหมบ่เนี่ย
เดี๋ยวรอรอร้อยเวรมาร้อยเวรเขาจะมาที่เกิดเหตุ
ไม่ต้อง เพราะรถรถเขาอาจจะไปพัทยาไปเร็ว
ไปไม่ได้อะไร
ไปจอด เออบอสรถบอสเป็นอ่าแค่ข้างเดิมแต่คนในรถปลอดภัยดีแต่คนอื่นนะ ได้ได้รถมอเตอร์ไซค์มา หลายคู่กรณีมากเพราะว่าต่างชนต่างชน ต่างคู่อ่ะ